รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพรศรีศักดินันท์
เดินหน้าขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันพร้อมรับมือฤดูแล้งและฤดูน้ำหลากปี 2568 ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้กรมชลประทานเสริมประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ เดินหน้าขุดลอกเพื่อความจุ ปรับปรุงประตูระบายน้ำรับมือฤดูแล้งและฤดูน้ำหลากในปี 2568 นี้ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีค่ะ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ที่ตำบลหนองยาปล่องอำเภอหนองยาปล่องจังหวัดเพชรบุรีก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2549 ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆริมห้วยแม่ประจันนั้นได้มีน้ำเพื่อการเพาะปลูกและการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีค่ะสำหรับปีนี้สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะแต่เนื่องจากอ่างนั้นมีความจุเพียง 42 ล้านลูกบาศก์เมตรเศษๆค่ะในขณะที่ในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำท่าไหลเข้ามาในอ่างเฉลี่ยกว่า 74 ล้านลูกบาศก์เมตรจึงต้องหาแนวทางในการบริหารจัดการน้ำส่วนเกินนี้เพื่อบรรเทาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาอุทกภัยได้ค่ะ